สวัสดีครับมาพบกับรายการสั๊นสั้น อี พี สิบสอง แล้วนะครับผม รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอาแคปชั่นมีมหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วมานั่ง react กับรายการนี้นะครับผมก็จะเริ่มจากเก่าก่อนแล้วค่อยๆใหม่ๆๆเพื่อจะได้เป็นการรู้ว่ามุกเก่าๆบางทีก็ขลังและมีความเขาเรียกว่าครีเอทีฟเหมือนกันนะครับผมเอาละฮะใครชื่นชอบรายการแบบนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปถ้ามีอะไรเสนอแนะหรือว่าแท็กคนที่คุณรักให้มาดูคลิปนี้โดยการแท็กชื่อเขาใต้คอมเมนต์นะครับหรือแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักในช่องแชทหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นนะครับขอบคุณมากจริงครับขอบคุณไปไปดูดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรใหม่ๆบ้างไป นี่แหละครับที่มาของคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งหาวยิ่งง่วงครับ กลัวไม่แห้ง ช่วงนี้ฝนตกบ่อยหน้าฝน <laughs> ไม่ต้องสูงขนาดนั้นก็ได้พี่ชาย พี่ชายฉันหนาวสูงไป ผมมองมาผ่านว่าเสาธงไอเวน <laughs> นึกว่าแบบ เอส โอ เอส ขอความช่วยเหลือ อันนี้ก็ขอความช่วยเหลือกันครับจากพระอาทิตย์นะครับแห้งที <laughs> เดี๋ยวไม่มีใส่อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวกลัก เดี๋ยวเป็นเชื้อราภายใต้ร่มผ้าไปครับป้ายโปรดให้คำนิยามของอันนี้ทีว่ามันอร่อยหรือว่ามันใหญ่ครับ ข้าวหลามลืมผัว <laughs> เข้าแค่หัวไม่นับว่าผัวนะครับ <laughs> อยากรู้ว่าลืมยังไงไปตามมันเอาเองครับ สุดยอดแห่งแคปชั่น <laughs> ไป เพื่อนบอกกลับบ้านกันเถอะ กลับบ้านคือกลับไปบ้านไม่ใช่เอาบ้านมากลับหลัง <laughs> ไม่ใช่เอาบ้านมากลับข้างบนข้างล่างไอเวน เออเมื่อแบบสถาปนิกบอกกลับบ้านกัน <laughs> วันไอ้นี่ว่ามึงเนี่ย <laughs> ไป เมื่อคุณอยากได้ลูกค้าแต่ไม่มีสิ่งนำโชคครับ <laughs> แมวกวัก <laughs> นี่แหละครับเขาเรียกว่าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุก แม่ไม่ให้กินข้าวสุกแต่แม่ให้กินปลากระป๋อง <laughs> เอาเอาซะหน้าเชื่องเนี่ย ไม่รู้ง่วงหรือว่าเฮ้ยอยากทำเพื่อให้คุณแม่อยากให้ทำ งี้ป่ะฮะถือว่าดีนะครับอันนี้ตบรางวัลไปเลยไปมีแฟนเด็กแล้วยังไงข้อดีชีวิตใสซาบซ่ากระชุ่มกระชวยรู้สึกเด็กลงไปด้วยไก่ขันตอนเช้าไม่ต้องห่วงเรื่องบนเตียงแน่นอนลดความเครียดเพราะความเป็นธรรมชาติและความน่ารักของเด็กๆข้อเสียนะครับเหนื่อยใจเด็กๆอาจจะยังติดเพื่อนติดเกมให้คำปรึกษาอะไรไม่ค่อยได้ความคิดเห็นไม่ค่อยลงรอยเพราะอายุที่ต่างกันทำให้มองอะไรต่างกันอาจทำให้ทะเลาะกันบ่อย ความห่างของวัย อาจทำให้เกิดปัญหาที่ไม่เข้าใจและคบกันได้ไม่นานนะครับ ผมว่าข้อดีกับข้อเสียมันต่างกันเยอะ แต่ผมก็ชอบข้อเสียนะครับ เออเรื่องบนเตียงนี่จบเลยครับไม่ใช่แล้วนะนอนนะ <laughs> มันคือว่าคนมีอายุมันจะมีอารมณ์ทำได้กี่น้ำ <laughs> จะไปได้สักกี่น้ำเหรอ เออดาวนี่ไว้น้ำเดียว <laughs> ไปเมื่อบนผมเป็นกู้ภัยแล้วต้องไปพับเตียงให้กับโรงแรม ขออย่างเดียวอ่ะอย่าไปทำอาชีพพ่อบ้านแม่บ้านเลย มึงห่ออย่างเงี้ยเหี้ยหัวใจวายแน่นอนไอสัตว์ <laughs> มึงห่อมันแบบ แอดห่อมันทั่วไปไม่ใช่ห่ออย่างนี้ได้ปะมันกูก็หลอนเนี่ยฮะ เปิดมามีร่างคนที่อะไรนะ เข้าใจว่าคุ้นเคยในอาชีพแต่ขออย่างหนึ่งอย่าเลยครับขอความกรุณาเลยกูสงสารแม่บ้านเหมือนกัน ไปเมื่อคุณอยากเป็น The Beatles แต่มันเป็นรูปแบบสามมิติ กูไม่รู้แม่งยืนบนสีขาวบนทางดำหรือว่าบนทางดำบนสีขาว กูงง ช่วยอธิบายทีนะครับ เขาเรียกเป็นภาพลวงตานะครับจริงๆแล้วอาจจะเป็นภาพทั้งคู่นะครับเป็นสีขาวสีดำแต่เขาถูกเขียนบนเขาเรียกไม่ใช่อาจจะแบบถูกบนวางคนละที่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่กูว่าโดนหลอกกันมึงอะ <laughs> ไป นี่ฮะคู่แข่งเห็ดนางฟ้าครับอันนี้เห็ดผีเสื้อสมุทร มึงใหญ่ๆไปไหน เออมึงจะปลูกต้นเดียวแล้วอิ่มทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ ใหญ่เกินเออ มึงคิดสภาพแค่แค่ใบอ่ะหนึ่งซี่อ่ะมึงกินได้เป็นอาทิตย์อ่ะ สุดยอดครับไป ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ขายแลกใบขับขี่มาเหรอ ถามสั้นๆถึงเหรอ ค่าตัวเนี่ย <laughs> ข้าวทำแบบขี่ไม่ได้ถูกนะมึง <laughs> ยอกยอกยอก คือบางทีก็ต้องให้ความเขาเรียกว่าการจอดรถคือเขาจอดคล่อมเลนนะครับ ก็เขาเรียกว่าเห็นแก่เพื่อนมนุษย์ร่วมห้างอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ก็นะก็คืออาจจะบางทีอาจจะแบบเฮ้ยโดนเข็นออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่น่าจะเข็นออกนะ น่าจะจอดแล้วใส่เบรกมือนะ ผมเปิดลูกกว้างให้ดูกว่านี้ไม่ได้เพราะเห็นทะเบียนรถนะครับไม่ work นะครับ อ่ะไปกันดีกว่าครับ ตอนแรกคิดว่าประเทศไทยมีแต่หน้าร้อนพอส่องกระจกเท่านั้นแหละเอ้ามีน่ารักด้วย นี่แหละฮะไม่มีใครชมแล้วก็ชมตัวเองซะงั้น <laughs> ชื่นชอบความมั่นอย่างนี้ฮะ เออความ confidence เงี้ยสุดยอดเอาไปเลยสิบคะแนน <laughs> ไม่ได้หลงตัวเองนะเขาเรียกว่าการมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าบอกตัวเองว่าเอ้ยตัวเองน่ารักนู่นนี่นั่น คือบอกแค่ตัวเองก็พอไม่ต้องบอกคนอื่นหรอกครับ <laughs> เออกูไม่ใช่กระจกวิเศษได้บอกมึงตลอดเวลาเวน <laughs> ไป อะไรนะรางวัลน่ะ ดันทุรังสวยเงินรางวัลหนึ่งพัน ว่าเงินรางวัลไม่เท่าไหร่แต่กูชอบรางวัลที่ให้อ่ะ เออ คือมันยิ่งกว่าพยายามนะดันทุรังนี่คือสุดจริงๆอ่ะ ว่าข้างๆควรได้จริงๆอ๋อได้พร้อมกันได้คู่ <laughs> ไปครับแม่บอกน้ำไม่ไหลให้อาบน้ำในโอ่ง คืออาบในโอ่งเอาน้ำในโอ่งมาอาบไม่ใช่มึงไปอาบในโอ่ง <laughs> คือลงไปอาบไม่ได้สิ สงสารโอ่งนะฮะ เออ น้ำไม่ดีมึงลงไปซะเสียน้ำเลย ไป <laughs> แม่บอกว่าเอารถไปล้างให้หน่อยลูก กูล้างซะละเอียดเลย <laughs> ล้างพร้อมสกอตไบรท์ด้วยสัตว์ กูคิดไม่ออกเลยว่าแม่จะตอบมึงยังไง <laughs> สะอาดเอี่ยมอ่อง เหมือนเอาโชว์รูมใหม่ๆ แล้วก็ใช้ไม่ได้ด้วยสัตว์ <laughs> ล้างขนาดนี้ <laughs> ครับ เมื่อคุณเห็นปลาที่อยู่ข้างทางกำลังจะตายก็เลยอยากจะช่วย กูตกใจอะไรก่อนตกใจระหว่างปลาทองกับถุงยางที่ใส่ปลาเนี่ย <laughs> มันเหมาะเจาะพอควรมากๆ เฮ้ยน่าสนใจนะครับเนี่ย <laughs> ช่วยชีวิตสัตว์โลกนะครับ เออก็ดีนะ ไป เมื่อครูฝึกบอกงบมีอย่างจำกัด คือผู้คนใช้ เอ็ม สิบหก มึงใช้กระติกเนี่ยนะ สุดยอดไปเลย กูรู้ก็อยู่ยุคสมัยสงครามหินเนี่ยฮะ อยู่ยุคหินเงี้ยเหรอ เออเอาหินยิงกันเงี้ยเหรอ แต่ไปเล่นอันตรายนะครับอันตรายต่อแบบเวลาคนขับรถแล้วโดนหินนะ <laughs> ไปไอเวนเนี่ยตกใจอยู่เลยกูอังกฤษวันนี้พระเท่ากับมัง พระเครื่องมอเตอร์มังพระนอนง่วงมังพระล่วงเจ็บมังพระปิดตาไม่เห็นแล้วมั้งพระรอดโล่งอกแล้วมั้ง โอ้ยกูจะบาปไหมเนี่ย ดูดิหัวกูยังเหลือปะมันนรกกินไปแล้วเปล่าวะ <laughs> หยอกเล่นครับ ก็เป็นคำไทยผสมอังกฤษมันก็มีเล่นกันบ้าง ยกเว้นคนมาอ่านมังว่ามองอ่ะ ยุคสมัยผมมีเล่นเกมเขาจะอ่านว่ามังเป็นมองเออกันแล้วแต่มึงเลยแล้วกัน ไป ทำไมเบียร์ถึงดีกว่าผู้หญิงหนึ่งเปียกอยู่เสมอสองสามารถแบ่งปันกับเพื่อนได้สามสามารถเพลิดเพลินได้ทุกวันไม่เบื่อสี่เป็นคนแรกที่เปิดซิงได้ห้าไม่จำเป็นต้องล้างก่อนก็อร่อยหกสามารถกินได้มากกว่าหนึ่งครั้งโดยไม่รู้สึกผิดเจ็ดเบียร์ขวด เก่าจะไม่อิจฉาถ้าคุณกินขวดใหม่ข้อเสีย เอาไม่ได้รูมันเล็ก กูว่าอ่านตั้งนานในเวน <laughs> คือข้อดีทุกอย่างแต่มัน <laughs> แต่ข้อดีข้อเจ็ดคือไม่ขวดเก่าไม่อิจฉา และไม่เปรียบเทียบด้วยฮะ ไงคนเก่าทำไม่ดีเหรอ ทำไม่ดีเลิกทำไม อ้าวอีเวน <laughs> ไปไปไป อยากพูดแล้วขึ้น เป็นไงบ้างครับกับ อี พี นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกด subscribe ถ้าชื่นชอบฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิป ถ้ามีอะไรที่แนะนำหรือน่าสนใจแนะนำมาได้นะครับ มีอะไรปรับปรุงก็คอมเมนต์มาได้ และแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะได้เหมือนกับแนะนำให้เขาได้เจอคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะฮะ แชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณเห็นหรือว่าช่องแชทที่คุณต้องการนะครับ จะเป็นการสนับสนุนทางช่องด้วยอีกอีกช่องทางหนึ่งนะครับผม อย่าลืมนะครับ มีรายการดีๆอย่างนี้ทุกวันแล้วก็ทุกอาทิตย์ด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าถ้ามีนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วย ขอให้มีความสุขกับวันพักผ่อน พรุ่งนี้น่าจะวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับไปขอบคุณทุกคนด้วย บ๊ายบายครับผม